ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่ 152 การบ้าน ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลรับฟังแล้วก็พยักหน้า แสดงออกว่าตนเองนั้นเข้าใจทุกเหตุผลเป็นอย่างดี แต่ก็ยังพูดอธิบายขึ้นว่า ที่ว่าการมณฑลของเรานี้ไม่ได้ร่ำรวยอะไร อีกทั้งอาหารที่จัดให้สำหรับแรงงานเกณฑ์เหล่านี้ก็จัดขึ้นตามระเบียบเก่าที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วทุกประการมิได้ตัดทอนแต่อย่างใดเลย ถ้าพวกเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบเดิมๆที่เคยถือปฏิบัติกันมาข้าเกรงว่ามันคงจะไม่ง่ายดายนักหรอกนะ หม่านเป่าย่นหัวคิ้วเล็กๆของตนเองเข้าหากันอย่างสุดแสนจะข้องจิตข้องใจ เรื่องนี้มันจะไปยากได้อย่างไรไม่ทราบ ไม่ใช่แค่หาเงินมาเพิ่มเติมเข้าไปในงบประมาณสำหรับจัดสรรอาหารให้เหล่าแรงงานเกณฑ์ให้มากขึ้นเท่านั้นหรอกหรือ แต่ละคนก็ไม่ได้ท้องยุ้งพุงกระสอบ ไม่ได้กินอาหารอะไรมากมายนักนี่นา หม่านเป่าอ้าปากและกำลังจะพูดโต้แย้งขึ้น แต่ในขณะนั้นเองที่เซี่ยนเฉิงรองผู้พิพากษามณฑลเอ่ยปากถามไปซ่านเป่าขึ้นเสียก่อนว่า คุณชายน้อยชื่ออะไรหรือ หม่านเป่าปิดปากฉับลงก่อนชั่วคราว แม่ของนางเคยสั่งเคยสอนเอาไว้ว่า เวลาที่คนอื่นกำลังพูดอยู่ เราต้องรู้จักหยุดรอให้พวกเขาได้พูดกันให้จบเสียก่อน การพูดแทรกขัดจังหวะผู้อื่น ทั้งๆที่เขายังพูดไม่จบประโยคนั้น ก็คือคนที่ไร้ระเบียบ ไร้มารยาท และเป็นผู้มีความประพฤติไม่ดี ไปซานเป่ายืดหน้าอกขึ้นแล้วพูดว่า ข้าชื่อไปซาน ฟูเซียนลิงได้ฟังแล้วก็ถามด้วยรอยยิ้ม เจ้าเกี่ยวข้องอันใดกับไปลี่ที่หมู่บ้านชีหลี่หรือ ไปซานเป่าเกรงตัวขึ้นนิดหน่อย ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า นั่นเป็นท่านลุงของข้าเอง หืม ไปลี่ยังมีน้องชายอยู่อีกหรือ ไปซานเป่าจึงกล่าวต่อไปว่า บิดากับท่านลุงของข้าเป็นลูกพี่ลูกน้องแท้เดียวกัน ฟูเซียนลิงพยักหน้ารับเมื่อได้ยินดังนี้ เขาคิดไปเองว่าไปซานเป่าคงเป็นเครือญาติของตระกูลไป ที่มาขอพึ่งพาไปลี่ถึงที่นี่นั่นเอง เขาจึงถามขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า ดูลักษณะแล้วเจ้าเรียนเก่งไม่น้อยเลย เช่นนั้นในตอนนี้บิดาของเจ้ายังเรียนอยู่ด้วยหรือไม่ ไปซานเป่าตอบกลับไปว่า บิดาของข้าเป็นจิ้นซื่อในปีแรกของรัชศกต้าเจิน ในปีที่สองของรัชศกต้าเจิน เขาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเซียนลิ่ง ผู้พิพากษามณฑลฉู่เซียน ต่อมาเขาเสียชีวิตเพราะการจับกุมโจรร้าย ไปซานเป่าเม้มปาก เขารู้สึกอึดอัดไม่มีความสุขนัก เมื่อต้องพูดถ้อยคำเหล่านี้ออกมา แน่นอนว่าเด็กน้อยอย่างไปซานเป่าไม่ได้รู้สึกลึกซึ้งกับคำพูดเหล่านี้นัก เขาเพียงแต่นำถ้อยคำที่ครั้งหนึ่งท่านย่าของเขาเคยพูดตอบคำถามเอาไว้กับใครบางคน ออกมาวนพูดซ้ำ เพียงแต่เขาเปลี่ยนจากคำว่าลูกชายในประโยคของท่านย่า มาเป็นบิดาของข้าเท่านั้น แต่ถ้อยคำเหล่านี้ก็ยังทำให้ไปซานเป่านึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายบางอย่างอย่างช่วยไม่ได้ หม่านเป่าสัมผัสได้ว่าไปซานเป่าเพื่อนตัวน้อยของนางไม่มีความสุข ดังนั้นหม่านเป่าจึงโยนเรื่องอาหารของแรงงานเกณฑ์ทิ้งไปจากความคิดคำนึงของตนเองอย่างหมดสิ้นในทันที หม่านเป่ายื่นมือเล็กๆขาวอวบของตนเองออกมา คว้าจับมือของไปซานเป่าเอาไว้อย่างให้กำลังใจ มือของไปซานเป่าถูกมืออีกคู่หนึ่งที่อวบอ้วนพอกันจับเอาไว้ เขาเหลือบมองไปยังหม่านเป่าที่ยืนอยู่ด้านข้าง ในหัวใจดวงน้อยรู้สึกดีขึ้นมาก รู้สึกได้ถึงพลังที่เข้มแข็งฟื้นฟูขึ้นมาขับไล่ความทุกข์ใจออกไปจนหมด เขาจึงเงยหน้าขึ้นมองไปที่ฟู่เซียนลิ่งอย่างกล้าหาญ ฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลไม่คาดคิดว่าไปซานเป่าจะเป็นลูกกำพร้าของเพื่อนร่วมสายอาชีพเดียวกับตน ในแผ่นดินนี้มีขุนนางไม่มากนัก แวดวงขุนนางจึงเล็กมาก ปีที่สองของรัชศกต้าเจินก็ยังผ่านไปไม่นานมากนัก หลังจากคิดทบทวนเล็กน้อย เขาก็จำได้ว่า บิดาของเจ้าคือไปฉีใช่หรือไม่ ไปซานเป่าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเด็กๆว่า นั่นคือบิดาของข้าเอง ฟูเซียนลิงผู้พิพากษามณฑลอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ แล้วพูดขึ้นว่า ที่แท้เจ้าก็เป็นลูกชายของสหายเก่าเองหรอกหรือนี่ ถ้าเจ้าต้องการเข้ามาเรียนในเมืองมณฑล ข้าสามารถให้จดหมายรับรองแก่เจ้าได้นะ ไปซานเป่าส่ายหน้าและกล่าวขึ้นว่า ขอบคุณเซียนลิง ด้วยความรู้ในปัจจุบันของนักเรียน นักเรียนยังไม่สามารถไปเรียนในโรงเรียนของเมืองมณฑลได้ เมื่อนักเรียนโตขึ้น เราค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งนะขอรับ ฟู่เซียนลิ่งพยักหน้าและพูดขึ้นด้วยความพึงพอใจว่า ดีมาก ถือว่าท่านไปเองก็มีผู้สืบทอดแล้วเช่นกัน หม่านเป่าเอียงหน้าขึ้นมองฟู่เซียนลิ่งด้วยความสงสัยและต้องการจะถามอะไรบางอย่างออกมา แต่ไปซ่านเป่าบีบมือของนางอย่างแรง หม่านเป่าจึงไม่ได้ถามอะไรออกไป ฟู่เซียนลิ่งผู้พิพากษามณฑลก็ไม่ได้อยู่พูดคุยกับเจ้าตุ๊กตานมสดทั้งสองคนนี้นานนัก พวกเขาทั้งคณะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ควบคุมการซ่อมแซมเขื่อนกั้นลำน้ำพากันลงไปตรวจสอบความคืบหน้าของการซ่อมแซมเขื่อน ฟู่เซียนลิ่งเคยมาตรวจความคืบหน้าหลายครั้งแล้ว เขาเคยเดินไปรอบๆเพื่อดูอย่างละเอียด ครั้งนี้ที่เขามาตรวจอีกครั้ง เพราะได้รับรายงานว่าการซ่อมแซมเขื่อนกั้นลำน้ำก้าวหน้าไปกว่าครึ่งแล้ว ไปซานเป่าจับมือของหม่านเป่าพากันเดินจากไป หลังจากเดินไปไกลมากแล้ว เขาจึงหันหน้ากลับไปมองที่เบื้องหลังของฟู่เซียนลิ่ง หม่านเป่าเองก็มองย้อนกลับไป และเห็นว่ามีเพียงพี่ชายคนที่สี่ของตนเองและต้าจี ที่เดินตามอยู่เบื้องหลังพวกเขา หม่านเป่าจึงพูดขึ้นว่า เขาโกหก เห็นอยู่ว่าเขาไม่รู้จักบิดาของเจ้าเลย ไปซานเป่าพยักหน้า ข้ารู้ ถ้าพวกเรารู้จักกันจริงๆ ท่านย่าของข้าจะต้องไปเยี่ยมเยียนเขาเมื่อพวกเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ แล้วทำไมเขาถึงต้องโกหกด้วย ไม่ว่าอย่างไร ไปซานเป่าก็มีอายุมากกว่าหม่านเป่า1 ปี อีกทั้งเขายังเคยได้รับการศึกษาในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจากหม่านเป่ามาตั้งแต่เยาว์วัย ดังนั้นเขาจึงกล่าวขึ้นว่า ก็ไม่เชิงโกหก การพูดเช่นนี้เรียกว่าถ้อยคำวาจาสุภาพ อีกอย่างนะ มณฑลฉู่เซียนเองก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก แต่ว่ามันจะไม่ได้สังกัดอยู่ในเขตปกครองเหมียนโจวอย่างพวกเรา ที่เขาพูดเช่นนี้ก็พูดไปตามมารยาทเท่านั้นเอง แต่เจ้าอย่านำเรื่องนี้ไปพูดต่อในภายหน้า ผู้คนภายนอกนั้นแตกต่างจากคนในหมู่บ้านของพวกเรา หม่านเป่าพูดด้วยความประหลาดใจ ที่แท้มณฑลลั่วเจียงของเราก็สังกัดอยู่ในเขตการปกครองเหมียนโจวนั่นเอง แล้วเจ้าเคยไปที่นั่นไหม โจซื่อหลางพี่ชายสี่เหลตามองสีหน้าท่าทีสนอกสนใจของน้องสาวคนเล็ก แล้วก็อดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นกุมหน้าผากของตนเอง เปิดประเด็นถามขึ้นมาเช่นนี้ ชักจะน่าเป็นห่วงเสียแล้ว แต่ไปซานเป่าก็ปรับตัวได้เป็นอย่างดี เขาขจัดปัญหารบกวนจิตใจออกไปได้อย่างรวดเร็วและมีความสุขขึ้นมาก เขาพูดตอบขึ้นว่า ข้าไม่เคยไปหรอก แต่มันเป็นถึงเขตการปกครองเชียวนะ มันจะต้องรุ่งเรืองกว่าเมืองมณฑลอย่างลั่วเจียงอยู่แล้วล่ะ เมื่อพวกเราโตขึ้นกว่านี้อีกหน่อย พวกเราไปที่นั่นกันนะหมานเปา หมานเป่าพยักหน้ารับอย่างแรง ข้าอยากกินอาหารเยอะๆ จะได้โตเร็วๆจังเลย ไปซานเป่าก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างชื่นชม แล้วกล่าวเสริมขึ้นว่า แล้วเจ้าก็ต้องหัดขี่ม้าให้เป็นด้วยนะหมานเป่า มิฉะนั้นจะต้องเหนื่อยตายแน่ ถ้าพวกเราเดินไปด้วยสองขาของเราน่ะ แต่ที่บ้านของข้าไม่มีม้า และม้าก็แพงมากด้วย ข้าขี่ลาไปแทนได้ไหมอ่ะ หม่านเป่าเริ่มเป็นทุกข์ใจขึ้นมาแล้ว ไปซ่านเป่าเองก็ชักจะลังเลใจเหมือนกัน ก็น่าจะได้นะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่กรอกตาขึ้นฟ้า แล้วย่อตัวลงใช้มือทั้งสองข้าง รวบจับเอวที่ไม่ค่อยจะมีของเจ้าตุ๊กตาน้อยทั้งคู่ เบียดเข้าหาเอวตนเองทั้งซ้ายและขวา รีบก้าวขามุ่งหน้าไปทางแผงขายของของครอบครัวโจแล้วพูดขึ้นว่า มานเป่าเจ้าอย่าได้ฟุ้งซ่านไร้สาระ ขี่ลาบ้านเจ้าสิ ที่บ้านของเราไม่มีลาสักตัว พวกเจ้าไปเดินสำรวจเขื่อนกั้นลำน้ำมาตั้งนานขนาดนี้ พวกเจ้าไม่หิวกันบ้างเหรอ รีบๆกินเข้าไป แล้วรีบๆกลับบ้านไปเลยไป วันนี้พี่รองไม่ควรพาพวกเจ้ามาที่นี่เลยจริงๆ ต้าจีเดินตามโจซื่อหลางไปอย่างเงียบๆ ปล่อยให้โจซื่อหลางหนีบนายน้อยของตนเองเข้าเอวโดยไม่ได้ทักท้วงสิ่งใด หลังจากกลับถึงบ้านในวันนั้น มานเป่าก็ตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดังลั่นว่า ฟูเซียนลิ่งลืมคืนต้นฉบับให้พวกเรา ไปซ่านเป่าก็อารมณ์เสียเช่นกัน ความเรียงฉบับนั้นพวกเขาทั้งสองคนช่วยกันตั้งหน้าตั้งตาเขียนขึ้นมาเป็นเวลานานมาก เขาจึงเศร้าไปไม่น้อยกว่าหม่านเป่า เจ้าตุ๊กตาน้อยทั้งสองนั่งลงแปะกับพื้น ยกมือสองข้างขึ้นยันเข่า เท้าคาง ถอนหายใจเฮือกๆอยู่เป็นเวลาเนิ่นนาน นานจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น พวกเขาไปโรงเรียนแล้ว ก็ยังรู้สึกเศร้าใจ หดหู่ใจ ถอนหายใจเฮือกๆอยู่ในชั้นเรียนไม่หายเสียที จวงเซียนเซิงเห็นเด็กน้อยทั้งสองคนหัวห้อยคอตกเหมือนมะเขือยาวที่โดนไม้นวดแป้งทุบตีจนอ่อนปวกเปียกไร้พลังชีวิต จึงอดไม่ได้ที่จะเรียกเด็กๆออกมาซักถามด้วยความสงสัย พอได้ทราบความเป็นไปเป็นมาแล้ว จวงเซียนเซิงก็ยกมือขึ้นลูบเคราใต้คางช้าๆ พูดขึ้นด้วยท่าทีสบายๆ คล้ายไม่มีอะไรสำคัญว่า ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่นา ในเมื่อความเรียงฉบับเดิมไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าก็แค่เขียนขึ้นมาใหม่อีกฉบับก็ได้นี่นา ยังไงซะ ความเรียงฉบับเดิมมันก็ไม่สมบูรณ์แบบและใช้การไม่ได้อยู่แล้ว ในเมื่อต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ก็จัดการเรียงมันขึ้นมาเสียใหม่เสียเลยก็สิ้นเรื่อง เป็นการทบทวนอดีตเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วเรียบเรียงขึ้นมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แม้ว่าประเด็นหลักจะยังคงเหมือนเดิม แต่เมื่อถ้อยคำและสำนวนเปลี่ยนไป ความเรียงฉบับใหม่ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จวงเซียนเซิงจึงมอบหมายการบ้านให้กับพวกเขาทั้งคู่ว่า ในเมื่อไปดูแรงงานเกณฑ์ซ่อมแซมเขื่อนมาแล้ว ก็จัดการรวมเนื้อหาเหล่านั้นเข้าไปเสียด้วยเลย เขียนขึ้นใหม่ คราวนี้ห้ามเขียนร่วมกัน ต่างคนต่างเขียนความเรียงของตนเองคนละฉบับ ตุ๊กตานมสดทั้งคู่ตัวแข็งค้าง อ้าปากกว้างตาโตอย่างตกใจสุดขีด รู้สึกเหมือนโดนดาบแหลมคมของนักยุทธพุ่งทะลุหัวใจออกไปทางด้านหลัง เลือดไหลซิบๆ ทั้งยังรู้สึกเจ็บนิ้วมือขึ้นมาอย่างกระทันหันทันทีเลย เจ็บปวดหัวใจแทบวางวาย เมื่อคิดถึงจำนวนตัวอักษรทั้งหมดที่เคยร่วมเขียนความเรียงฉบับนั้นขึ้นมา เฮ้อ ขอเป็นลมแป๊บ จวงเซียนเซิงเหล่ตามองแล้วยังคงกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้มน้อยๆว่า เห็นแก่ที่พวกเจ้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ เซียนเซิงจะให้เวลาพวกเจ้านานขึ้นอีกหน่อย พวกเจ้าสามารถส่งการบ้านชิ้นนี้ให้เซียนเซิงได้ก่อนช่วงวันหยุดเหมายัน หม่านเป่ารีบหักนิ้วป้อมๆและนับว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าจะถึงช่วงวันหยุดเหมายัน เมื่อพบว่ายังมีช่วงเวลาอีกนานกว่าจะถึงวันหยุดเหมายัน หม่านเป่าก็ค่อยมีความสุขขึ้นมานิดหน่อย ไปซ่านเป่าก็ขานรับคำสั่งของจวนเซียนเซิงอย่างเต็มใจด้วยเช่นกัน เมื่อจวงเซียนเซิงเห็นว่าการบ้านที่สั่งทำเอาเจ้าตัวน้อยทั้งคู่ตกใจ จนลืมเรื่องเศร้าโศกไปแล้ว เขาค่อยพาตุ๊กตาน้อยทั้งคู่กลับเข้าไปชั้นเรียนใหม่อีกครั้งและพูดขึ้นว่า เอาล่ะ เริ่มต้นเรียนกันเถอะ แม้ว่าจะยังมีเวลาอีกนานก่อนถึงช่วงวันหยุดเหมายัน แต่ไปซานเป่าและหม่านเป่าก็ไม่กล้าชะล่าใจ ไม่กล้าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าความเรียงที่พวกเขาเขียนเอาไว้เมื่อปีก่อนนั้นมันมีเนื้อหายาวมาก ทันทีที่โรงเรียนเลิก เจ้าตัวน้อยทั้งคู่ก็เดินจูงมือกันกลับไปที่บ้านของไปซานเป่าด้วยกัน และหยิบข้าวของออกจากตู้หนังสือ เพื่อเตรียมทำการบ้านอย่างคล่องแคล่วว่องไว นี่เป็นนิสัยที่เด็กทั้งสองคนพัฒนามาตลอดทั้งปี เมื่อเลิกเรียนแล้ว หากว่าพวกเขาไม่ได้ออกไปวิ่งเล่น พวกเขามักจะจูงมือกันมาที่ห้องหนังสือของตระกูลไปเพื่อทำการบ้านและอ่านหนังสือด้วยกัน เพราะว่าที่ครอบครัวโจไม่มีห้องหนังสือ ไม่มีแม้แต่โต๊ะหนังสือ หม่านเป่าต้องนอนฟุบไปกับโต๊ะกินข้าวเพื่อทำการบ้าน และไม่มีใครคอยพูดคุยกับหม่านเป่าตอนที่หม่านเป่าทำการบ้าน ซึ่งมันน่าเบื่อมาก ไปซานเป่าเองก็ชอบที่จะมีคนมานั่งด้วยกัน ยามที่เขาต้องทำการบ้าน ทั้งสองคนยึดครองห้องหนังสือไปโดยปริยาย แล้วหยิบพู่กัน หมึก กระดาษ และแท่นฝนหมึกของตนเองออกมา เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ทั้งคู่ก็หันมาสบตากัน ไปซานเป่ารีบยกกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง ขึ้นกั้นอยู่หน้าหม่านเป่าแล้วพูดขึ้นว่า ไม่อนุญาตให้แอบดูข้านะ หม่านเป่าที่กำลังจะแอบดูทำปากจู๋พ่นลมหายใจออกจากจมูกอย่างหงุดหงิดที่โดนรู้ทัน หันหน้าหนีไปแล้วพูดขึ้นบ้างว่า ข้าจะไม่แอบดูเจ้าแน่ เจ้านั่นแหละอย่าหันมาแอบดูข้านะ เด็กทั้งสองเขียนไปก็แอบระแวดระวังมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาอยู่อย่างนั้น จนแทบไม่เป็นอันได้เขียนความเรียงดีๆ สุดท้ายก็เลยช่วยกันไปขนหนังสือมากองกั้นกลางเป็นกำแพงบังสายตาของอีกฝั่งเสียเลย ถึงค่อยมีสมาธิ เริ่มไตร่ตรองถึงการเขียนความเรียงของตนขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ความเรียงที่ได้ดีกว่าความเรียงของอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ